สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับต้นคนอีสานครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องภูมิครับ ติดวาล์วกับติดระบบไฟครับ ติดวาล์วนี่ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้เป็นจุฬาครับ จุฬา 180 เซนติเมตรครับผม ติดเป็นผ้าร่มลายตาข่ายสีเหลืองครับ เพิ่นกำลังสิติดไฟให้ครับพี่น้อง ไฟจะเป็นไฟหยังภูมิ ไฟมะรุมบ่ นี่ครับ วิธีเพิ่นติดนะครับนะ เพิ่นติดแล้วเพิ่นก็เอาไอ้แนวหนีบผ้าหนีบไปนำครับ เพื่อความเหนียวแน่นครับ นี่ครับ กำลังติดขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง กำลังสิรอบตัววาล์วแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นติดให้ลูกค้าครับ ตามสั่งครับ ลูกค้าทางอุบลราชธานีนี่แหละครับผม พี่เพิ่นก็สั่งเข้ามา น้องเพิ่นก็สั่งเข้ามาโดนแล้วนะครับเนาะ เพิ่นสิติดระบบไฟให้นะครับ ก็พยายามเร่งอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าก็เฮ็ดงานประจำนำ ก็เฮ็ดงานทั่วไปนำเนาะครับพี่น้อง โดนๆเทื่อก็ได้มาเริ่มงานใหม่ครับ คนเฮามันก็เริ่มล้าครับ ผมเฮ็ดมาตั้ง 5-6 ปีนะพี่น้อง แต่ก่อนน่ะ โครงหนึ่งอะผมเฮ็ดมื้อเดียวครับ แต่ผมเปิดเพจแรกๆนะพี่น้อง ผมมันก็ ตอนนั้นผมส่งแต่โครง มื้อต่อมื้อเลยครับ บาดทีนี้ร่างกายเฮาก็เริ่มล้า เริ่มเมื่อย บอกง่ายๆเลยพี่น้อง เริ่มขี้คร้าน <laughs> พอได้น้องภูมิครับ ติดซอยครับ เฮาก็ได้เหลาโครงเหลาหยังนะครับเนาะ เพิ่นติดซอย เอาหยังติดภูมิ กาวยางบ่ นี่ครับ กาวยาง เพิ่นจะแล่นนำสายไฟก่อนนะครับ เพื่อสิบ่ให้เลอะผ้าร่มเนาะ นี่ครับ เพิ่นจะติดสายไฟก่อน เพิ่นก็แปะลงครับ กาวนี่ผมแนะนำให้เหนียวๆจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าทาสายไฟนะครับ แต่ว่าข้อสำคัญอย่าเอากาวร้อนหยอดเด้อพี่น้อง ไฟชนิดนี้ครับ ไฟมะรุม ตัวนี้เพิ่นจะเอากาวยางนี่ครับ ทาให้สายไฟก่อน เพิ่นก็ยังติดใส่ผ้าร่ม เพื่อสิบ่ให้มันเลอะนะพี่น้อง เลอะผ้านี่ครับ เนียนดีนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันเก็บงานครับ ฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้ว ติดฝั่งพุ้นมาก่อน โอ้ย ผมก็บ่ค่อยสบายปานใดครับ จักหน่อยผมสิเฮ็ดคันธนูให้ลูกค้าอยู่ครับ บ่ทันได้เฮ็ดคันธนูให้ลูกค้าอยู่ ไผอยากได้ไฟก็สามารถทักเข้ามาได้เลยครับพี่น้อง ตอนนี้มีพร้อมของพร้อมส่งครับ ชุดละบ่แพงครับ แต่บอกราคาบ่ค่อยได้นะครับเนาะ ต้องทักแชทครับ เดี๋ยวจะบอกราคานะครับ ถ้าสนใจก็ยังสั่งได้ครับ ถ้าบ่สนใจก็รอบหน้าก็ยังสั่งครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ